นักร้องอ่ะนักร้องมาลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย เขาก็ถามว่าเขาสามารถที่จะแสดงคอนเสิร์ตได้ไหม คือมันเป็นอาชีพเขาอะถึงแม้เขาจะลงสมัครเขาก็แสดงคอนเสิร์ตได้ แต่คุณต้อง นึกบทบาทคุณดีๆว่าวันนี้คุณก้าวออกมาจากบ้านเนี่ย คุณจะไปเล่นคอนเสิร์ตหรือคุณจะไปหาเสียง ถ้าคุณจะไปเล่นคอนเสิร์ตนั่นคืออาชีพของคุณ คุณก็ ไปตั้งเวทีร้องรำทำเพลงว่าไปเลย แต่อย่าไปหาเสียงบนเวทีคอนเสิร์ต เพราะทำมาหากิน แต่ถ้าวันไหน จะไปหาเสียง ก็ไปขึ้นเวทีหาเสียง นู่นเลยนโยบาย1 2 3 4 5ว่าไป แต่อย่าไปร้องเพลงบนเวทีหาเสียง เพราะไปในฐานะผู้สมัคร ไม่ได้ไปในฐานะนักร้อง เนี่ยมันต้องแยกบทบาทอย่างเงี้ยเหมือนกันรัฐมนตรี นายกเนี่ยเหมือนกัน ที่ไปแจกน้ำท่วมเอาไปในฐานะ ผู้บริหารไปในฐานะ ผู้ดูแลควบคุมอะไรก็แล้วแต่ฝ่ายบริหารมีหน้าที่ต้องดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน แต่ในระหว่างไปทำหน้าที่รัฐมนตรีไปทำหน้าที่นายกเนี่ย ไปหาเสียงไม่ได้ จะไป บอกว่าเอ้ยอันนี้ของพรรคนี้นะมีส่วนนั่น งวดหน้าเลือกผมด้วยนะผมมาลงไว้อะไรไว้อันนี้ไม่ได้